สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีค่ะผู้ปกครอง สัปดาห์นี้เราจะได้เรียนรู้กันในหน่วย เรียนรู้จังหวัด สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆ ได้รู้จักชุมชนไปแล้ว หลายๆ ชุมชนหรือหมู่บ้าน รวมกันกลายเป็นตำบล เด็กๆ อยู่ตำบลอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ อาศัยอยู่ในตำบลกลาย และก็หลายๆ ตำบลรวมกันกลายเป็นอำเภอ เด็กๆ ตอบคุณครูได้ไหมคะ ว่าเด็กๆ อยู่ในอำเภออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆ อาศัยอยู่ในอำเภอท่าศาลา และก็หลายๆ อำเภอรวมกันกลายเป็นจังหวัด เด็กๆ ทราบไหมคะว่าพวกเราอาศัยอยู่ในจังหวัดอะไรคะ จังหวัดของเราคือ จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้คุณครูมนจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ และก็ทำความรู้จักจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรากันนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งจังหวัดของเราก็จะประกอบไปด้วย 23 อำเภอ และนี่ก็คือแผนที่ของจังหวัดของเรานะคะเด็กๆ ซึ่งจังหวัดของเราจะมีตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด เป็นรูปพระบรมธาตุเจดีย์ และก็มีรูปสัตว์ต่างๆ ทั้ง 12 นักษัตรล้อมรอบ อยู่ภายในวงกลมนะคะ นี่คือดอกราชพฤกษ์ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะ ต่อไปมาเรียนรู้คำขวัญประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราค่ะ คำขวัญจังหวัดนครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปู นอกเหนือจากนั้น จังหวัดนครศรีธรรมราช ยังมีสถานที่สำคัญและสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงประเพณีสำคัญสำคัญต่างๆ มากมาย เดี๋ยวคุณครูมนจะพาไปเรียนรู้เพิ่มเติม และก็พาไปเที่ยวรอบๆ จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยเรียนรู้เรื่อง จังหวัดของเรา นครศรีธรรมราช 1. คำขวัญประจำจังหวัด คุณพ่อคุณแม่ลองอ่านให้เด็กๆฟัง แล้วอย่าลืมกดสต็อปให้เด็กๆอ่านตามได้เลยนะครับ 2. ประเพณีที่สำคัญ ได้แก่ประเพณีบุญสารทเดือน 10
บ้านน้อยใหญ่ รวมเป็น
ประเพณีชักพระ และประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ
รวมเป็น
3. สถานที่สำคัญ ได้แก่วัดพระมหาธาตุหรือวัดพระธาตุนั่นเอง
นะเออ
ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช กำแพงเมืองเก่า
วัดอะไร
และวัดธาตุน้อยหรือวัดพ่อท่านคล้ายนั่นเอง
รวมเป็น
4. สถานที่ท่องเที่ยวที่นิยม ที่แรกเลยคือหาดขนอม มีปลาโลมาสีชมพูที่ขึ้นชื่อด้วยนะ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่า ต่อมาคือถนนเลียบหาด สวยที่สุดในอ่าวไทย และนี่เลยคือวัดไอ้ไข่หรือวัดเจดีย์ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพร ตามมาติดๆกับที่คีรีวงศ์เป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เด็กๆเคยไปเที่ยวกันมาหรือเปล่า 5. อาชีพหลักและอาหารขึ้นชื่อ ชาวนครประกอบอาชีพทำสวนเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะสวนยาง สวนปาล์ม และสวนผลไม้ นอกจากนี้ยังมีอาชีพประมงบางส่วนแถบลุ่มน้ำปากพนัง ส่วนอาหารที่ขึ้นชื่อก็คือแกงเคยปลาหรือแกงไตปลานั่นเอง รวมถึงคั่วกลิ้ง และที่ขาดไม่ได้คือขนมจีนเมืองนคร
นี่คือจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรา เดี๋ยวคุณครูพาไปดูกิจกรรมของเด็กๆกันนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กๆในสัปดาห์นี้ คุณครูก็มีกิจกรรมใบงานในหน่วยเรียนรู้จังหวัด ให้เด็กๆทำเช่นเคยนะคะ นอกเหนือจากนั้นเป็นกิจกรรมเพิ่มเติม คลิปวิดีโอเด็กๆ บอกชื่อจังหวัดของตน พร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดที่เด็กๆเคยไป รบกวนผู้ปกครอง ส่งคลิปวิดีโอเด็กๆ ให้คุณครูด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปคุณครูมนมีหนึ่งเพลงสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้มาฝากนะคะ เป็นเด็กดี ตั้งใจทำการบ้าน แล้วก็พบกับคุณครูมนใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีนะคะ
หมู่บ้านน้อยใหญ่ รวมเป็นตำบล จากหลายตำบลรวมเป็นอำเภอ จังหวัดของฉันน่าอยู่นะเออ ทายสิเธอ ฉันอยู่จังหวัดอะไร หมู่บ้านน้อยใหญ่ รวมเป็นตำ บล จากหลายตำบลรวมเป็นอำเภอ จังหวัดของฉันน่าอยู่นะเออ ทายสิเธอ ฉันอยู่จังหวัดอะไร